จากกัน กราบนมัสการ พระอธิการ รัศมี ธีระวโร เจ้าอาวาสวัดบ้านหนองฮาง ผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระเถรา นุเถระ ทุกรูปทุกองค์ ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง เรียน ท่านประธานในพิธีท่านสายทองกระเมฆ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองฮาง ท่านผอ.สนั่นโคชชัย ประธานมูลนิธิโรงเรียนบ้านหนองฮาง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพณเบื้องหน้าของท่านผู้มีเกียรติในขณะนี้ คือร่างที่ปราศจากดวงวิญญาณ ของนายทัชรินทร์ บุตรราช ผู้ที่ซึ่งเคยเป็น ลูกที่ดี เป็นที่รัก และที่สำคัญ ที่สุด คือ เป็นพุทธศาสนิกชน ที่ปฏิบัติตน อยู่ในครรลองของหลักธรรมคำสอน แห่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยศรัทธาแน่วแน่มั่นคง ตลอดไป แต่ อนิจจัง สังขารทั้งหลาย ไม่เที่ยงหนอ มีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ชีวิต ของนายทัชรินทร์บุตรราช ก็เป็นเช่นเดียวกัน ท่าน ไม่สามารถหลีกเลี่ยงสัจธรรมนี้ได้ ท่านได้จากคนที่ท่านรักไปอย่างไม่มีวันกลับ หลับไม่มีวันตื่น เป็นการจากไปชั่วนิจนิรันดร์กาล กระผม นายบุญโสมธรรมคำทอง ซึ่งมีศักดิ์เป็น พ่อใหญ่ ได้รับฉันทามติจากทางเจ้าภาพและบรรดาคณะญาติ ให้มาทำหน้าที่พิธีกร ดำเนินการในงานฌาปนกิจ ของนายทัชรินทร์พุทธราช และนำเรียนประวัติของผู้วายชนในครั้งนี้ ในการ บำเพ็ญกุศลศพครั้งนี้เจ้าภาพได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพมาตั้งแต่วันที่สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ขอกราบขอบพระคุณ ท่านผู้มีเกียรติที่ความกรุณาเจ้าภาพ ในการร่วมเป็นเกียรติในพิธีสวดอภิธรรม ท่านที่นำพวงหรีดมาร่วมไว้อาลัย และเคารพศพ ตลอดจนการเตรียมงานทุกอย่างในครั้งนี้ หากงานในครั้งนี้ มีสิ่งหนึ่งประการใด ขาดตกบกพร่อง หรือไม่เรียบร้อยประการใด กระผมในนามของตัวแทนเจ้าภาพ ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย และเพื่อให้การดำเนินการ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ขอกราบเรียนเชิญ ทางเจ้าภาพ และบรรดาคณะญาติทุกท่าน ที่หน้าฌาปนสถาน ขอกราบเรียนเชิญครับ